หายเลย
เจาะไม่ได้นี่อายแล้วนะ <laughs> อายเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะลูก
อันนี้ยังยังไม่ทำอะไรลูกเลย
ไม่ทันทำอะไรเลยลูก
นะไม่เอานะ
แล้วก็
ใจเย็นนะลูกนะ
สะกิดขนนิดนึงนะคะ
ครับ
นิดเดียวนิดเดียวยังไม่ทำอะไร
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่ได้ทำอะไรเลยนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เป็นไรลูก เย็นๆลูก
นิดเดียวนะหมอจิ๊บขอเลือดน้องซีซีเดียวเอง
เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เจ็บมากหรอก
ไม่ลองไม่ต้องกลัว
เออลูกค้าเกาๆไว้กันนะคะเกาๆ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะ นิดเดียวนะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวอู้ยเก่งเก่งเก่ง
โอ้ย ไม่เป็นไรลูก
เส้นบวมนิดนึงไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนิดเดียวเก่งจังเลย
ไม่อะไร ไม่เป็นไรเนี่ยโอ้ โอ้ป๊าป๊าอยู่นี่ลูก
ได้แล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ป๊าอยู่นี่นะ
แต่ว่าเส้นเขาบวมหน่อยเดี๋ยวหมอจะพันให้
อ้า
โอเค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 
ว โอ้ไม่เป็นไรลูก
โอเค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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่เจ็บสิไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บนะ
เดี๋ยวหมอจิ๊บเอาไอ้นี่ อ่ะน้องอยู่ท่านี้ก่อนเราจะมาเลือดใส่ขวดก่อนนะ
จ้าลูกอยู่ท่านี้ก่อนลูกอยู่ท่านี้ก่อน
อยู่ท่านั้นก่อนนะอย่าเพิ่งขยับนะ
อยู่ท่านี้ก่อนนะ
อุ้ยลูกค้าร้อนไหมสงสัยแอร์หมอตันแน่
อยู่ท่านี้ก่อนนะลูกนะ
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
เออไม่ต้องบ่นเนี่ยไม่ต้องบ่นบ่นทำไม
โอ้โห เด็กชายมันนี่โอ้ครอบครัวเธอมีชื่อด้วย
ไม่ต้องบ่นนะลูกนะ
โอ้หายไปถึงมีชื่อก็ไม่คืนหรอกเนาะ เขาบอกตลอดครับไม่คืนให้หรอกเนาะ ไม่คืนน้องให้คุณพ่อหรอก
บวมหน่อยนะ
ค่ะใช่ค่ะพ่อนาง ชักขาออกนิดหนึ่ง
อืม ชอบกิน
อันนี้เดี๋ยวสักพักพี่ถึงบ้านแล้วค่อยเจาะนะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็น
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ลูก เลยเหรอเข้าไปแล้วโอ้
แป๊บหนึ่ง
โอ้ใจตาเย็นเย็น
เก่งจะตายคนอื่นเขาต้อง มีการดิ้นก่อนนี่น้องขยับนิดเดียวเองน้องเก่งอะ โอเค
แล้วมันแกะได้เลยมันยังสมานเอง
ใช่ค่ะมันจะหยุดมันเป็นเกล็ดเลือดอุดตรงที่เราเจาะมันก็จะไม่ไหลแหละใช่เดี๋ยวได้ค่ะแกะออกมันตุยๆนะมันจะเป็นตุยๆม่วงๆพี่ก็ปล่อยได้เลยค่ะเดี๋ยว
อ๋อ แล้วมันจะเลียไหม อ๋อ โอเค
เดี๋ยวหาย
อืมจ้า
โอเค
หนังนิดเดียวเอง เจาะเลือดไงเจาะเลือด
ฉีดวัคซีนนี่จะยอมไหมเนี่ย
มานิดเดียว ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนต่อเลย
ไม่ยอมก็ต้องยอมนะ
ไม่ขู่สิไม่ขู่สิ ไม่ขู่สิป๊าป๋าอยู่นี่ไม่ขู่สิ
โอ้โห
เออไม่เอาไม่เอาลูกไม่เป็นไร
วัคซีนแบบนั้นนะ
ฉีดวัคซีนวัคซีนวัคซีนต่อฉีดวัคซีนต่อ
ปีละครั้งเอง ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เจาะเลือดตรวจเจาะเลือดตรวจ อืมเสียงอ่อนเลยเหรอ
เสียงอ่อนเสียงหวาน เสียงอ่อนเสียงหวาน แป๊บเดียวโอ๊ย เวลารีบทำไมของต้องหลบ
นี่อ่อนเลยเหรอ
เสียงอ่อนเสียงหวานเลยเหรอคะแป๊บเดียวปีละครั้งเอง ทำเป็นเรื่อง
<laughs>
เขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหน
ใช่ครับ
เขาไม่ค่อยได้พาเขาไปไหน
ถ้าไม่ไปต่างจังหวัดก็ไม่ไม่ค่อยได้พาไปฝาก ถ้าไปต่างจังหวัดก็จะพาไปฝาก
อันนี้ไปฝากตามโรงแรมนี่เหรอ
ฝากฝากพี่สาวเลย
อ๋อ อ๋อที่ว่ามีเพื่อนอีกตัวหนึ่ง
ถึงจะมี ใช่ที่ชอบขู่เนี่ย <laughs> โดนสอนขู่มา
ตัวสองไม่ถูก แต่ก่อนหมอจำได้ว่าน้องเป็นเด็กน่ารักนะ
โดนโดนพวกโดนพวกเสี้ยม
นะเราจำได้ว่าน้องเป็นเด็กน่ารักนะแต่ตอนนี้น้องขู่เก่งอะ ใช่หมอจำได้เขาน่ารักมากนะ ตรงเนี้ย
เขาใกล้ๆยังไม่ขู่เดี๋ยวนี้ขู่เป็นละขู่จังเลยนะ
ขึ้นมาขู่เป็นตอนแก่เหรอ ตอนเด็กๆนี่ขู่เลย นางชอบแห่ห้าหมอต้องใช้เข็มใหญ่
<laughs>
นางชอบขู่ ถ่ายพยาธิ เมื่อกี้สี่โลสอง
ห้าสองครับ
ห้าโลสองโอเค มาแล้วครับ ช้า แต่หมอถ่ายพยาธิเขาจะ ยอมไหม
ยาพวกนี้น่าจะใส่ต้องฉีดก่อน
ฉีดก่อนหรือป้อนก่อนดี
เดี๋ยวจะ
ทุกทีเขาจะเป็นยังไงน้ำลายยืด
ชุดน้ำลายยืด
อ่ะฉีดก่อน
ครับ
<laughs> โอ
ไม่เป็นไรยังไม่ได้ทำอะไรแค่วางของเองลูกเอ้ย
้ แค่วางของเอง อ่าแป๊บเดียวหมอจิ๊บทำน้อง
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
เบาๆมดยักษ์กัดนะ
อยู่นี่
มดยักษ์กัดนะ
อยู่นี่นะลูกนะ
ไม่เห็นจะรู้สึกเลย
เอ๊ะไม่ห้าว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 
เออก็ไม่ว่าวไม่ว่าวอะไรอ่ะ
ไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่น
เข็มเดียวลูก เก้าเก้าเก้าอุ้ย
ไม่ไม่เป็นไรเกาได้ไม่เป็นไรลูก ไม่แค่ไม่แห่ไม่แห่ลูก น่าใจเย็นใจเย็นโอ้โห
คว่ำไหมคะจับคว่ำไหมจับนอนคว่ำอ่าอ่าโอเคโอเค โอ้ หมอจิ๊บช่วยจับหมอจิ๊บช่วยจับโอ
โอ้ลูก้ลูกลูก
อย่าหันมาแว้งนะหมอจิ๊บโกรธนะจิ๊บโกรธน้องเลยนะ พี่ไหวไหม
ไหวไหวไหวเจ็บ
อ่ะไว้แถวนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ อุ้ยหมอจะป้อนยาเขาได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ทำไมน้องเป็นคนอย่างนี้น้องให้หมอจิ๊บป้อนยาหน่อยนะ
ห่วงตัวแล้วเรา
มามา เดี๋ยวนะโอ้โอ้โอ้
อ่านิ่ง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 
ถ่ายพยาธิยังไงเนาะ
อ่านิ่ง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 นะนิ่งนะ
พยาธิไหมครับ
นิ่งนะลูก
เอ๊ะอะไรล่ะ
อืมไม่เอา
จะให้จับไหมเนี่ย
เนาะ เนาะนี่แต่พยาธิจะ
มาค่ะเดี๋ยวหมอบอก โทษนะคะมันต้องเอาขอบขอบ
ต้องออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่ากัดเรานะเรากดเขานะ
อย่าไปกัดนะอย่ากัดหมอนะ นี่นะ
เดี๋ยวทีนี้หมอต้องจับจิกโขกจิกคอเขานิดนึง
เอาเลยนะ กันกันมือไปก่อนเนาะเดี๋ยวตก
ค่ะ เออต้องต้องหงายนิดนึงค่ะ
กินเข้าไปลูกกินเข้าไปลูกไม่เอา
กินยัง
กินเข้าไปกลืนกลืนลูกกลืนกลืน
โอ้
กลืนอ๋อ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 
โห ลูกค้าจะทำหล่นไหมเลย ลงไหมคะ ถ้าไม่ลงเอาเม็ดไหม ลูกค้าจะงับลูกค้าไหมคะ
ลงไหม
จะงับไหม ทำไมเนาะ เช็ดหน่อยหรือขอเช็ดหน่อย อุ้ย อุ้ยไม่ให้เช็ดด้วยนะ
โอ้ยโอ้
อุ้ย อุ้ย
ย
อย่าเดี๋ยวพยาคุณคุณพ่อค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพยาคุณคุณพ่อหล่นนะนี่ลงไหมคะพี่ว่าลงไหม แต่มันไม่มีออกมานะโอ้ยกินน้ำไหมลูก
เอ้ยไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กินอะไรนี่เนี่ย
ทิ้งทิ้งวางนี่แหละค่ะลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ ทำไมเอาไม่ถอนหายใจได้หมออย่างเงี้ย หมอว่าน่าจะลงอยู่ค่ะแต่แบบน้ำลายฟอด
ใช่ชอบน้ำลาย
ใส่ลิ้นป้อนน้ำให้จะหน่อยไหม
โอ้โหหนูอ่ะเล่นป้าเลือดไหลเลยไหม
อุ้ยคุณลูกค้าโดนเหรอคะอ้าว
ไม่ เล็บเล็บเล็บ
ไม่เป็นอย่างนั้นนี่ให้กินน้ำแร่ด้วยเออ แร่จัดไป
เล็บเล็บน้อง
นี่
กินน้ำกินน้ำลูก กินน้ำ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 แค่น้ำเองเออน้ำมันจะได้ไม่นั่งคอ
เออ อุ้ย
เฮ้ยอย่าไปต้องอย่าเหอะไวยังมือมาไวจังอย่าเหอะโอ้โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้โดนไหมครับ
โดนค่ะแต่ไม่เป็นรอย โอ้
อันนี้ไม่เอาไม่เอา
ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไม่ดุไม่ดุลูกไม่ไม่เอาไม่เอา
แค่เอานี้ไปให้ใกล้ๆเองนะ
อ๋อ ไม่เอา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 
นี่นะเอ๊ะ
ไม่ขู่สิ
ทำไมน้องเป็นแมวอย่างนี้น้องไม่น่ารักแล้วเนี่ย
ดูสิ ถีบ ถีบพ่อเป็นรอยเลยเห็นไหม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 
โอ้ทำไม เออลูกค้าเขาไม่ค่อยไม่ค่อยให้ตัดเล็บหรอคะ
เห็นไหมเอาตัดตัดตัดแต่ตัดแต่ไม่ได้ไม่ได้ตะไบ
โอ้ย ทำไมอันนี้
แต่นี่นี่ถ้าถ้าตะไบ
อันนี้ขวนตอนไหนคะป้อนยา
ตอนที่ป้ายาตอนที่
อ้าว
ถีบเมื่อกี้นี้
ลุงนี้ให้คุณพ่อไปป้อนที่บ้านดีกว่าไม่เสียเลือดสุดที่เธอไม่ต้องมาจ้องเราแบบนี้อุ้ยขอโทษนะคะลูกค้าอันนี้กิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินไหม
ไม่ลูก
ให้คุณพ่อป้อน
น้ำน้ำเหรอ
น้ำค่ะ
นะกินน้ำ
กินน้ำไหม
กินน้ำกินน้ำกินน้ำลูก
โอ้ย
กินน้ำกินน้ำ
เสร็จแล้วเนี่ย
เออกินน้ำกินน้ำ
ทำไมจะต้องตีคุณพ่อด้วยล่ะ
อันนี้เขาไม่ตั้งใจ
ค่ะ
เขาเขาดิ้นถีบถีบเขาป้อนยาแต่ถ้ารู้เขาเห็นก็จะไม่นั่นอยู่แล้ว
แต่แต่ แต่หมอเมื่อกี้เขาเหมือนตั้งใจแล้ว
ใช่ถ้าใครเข้าตอนนี้ใครเข้ามาไม่ได้แล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้นเล่า
ใครเข้ามาไม่ได้เริ่มเริ่มดุแล้ว
เริ่มอารมณ์เสีย
ลมเสียลมเสีย
ปีละครั้งเองลูก น้องมันนี่ที่น่ารักไปไหนละ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยนะลูกแล้ว
เขาน่ารักอยู่นะแต่ทำไมเขาดุใส่หมอเนี่ย